Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Hogwarts Legacy บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite กันนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมซื้อแผ่นมานะครับในราคา 1,800 ถึง 2,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะ อันนี้เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะท่านผู้ชมนะเอาง่ายๆคือโมเดลมันมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับพล็อตเรื่องอะไรอย่างนี้นะคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นโลกเวทมนต์นะเกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับ สำหรับใครที่เคยเล่นบน PC หรือว่าคอนโซล PS5 เนี่ยก็อาจจะอยากเล่นบน Nintendo Switch ก็เป็นได้นะถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นนะครับกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะลืมบอกนะครับข้อดีของการซื้อแผ่นเนอร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ เมื่อเราขายได้นะ หรือเล่นจบแล้วเราขายได้นะครับสองนะท่านผู้ชมนะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องลงอะไรเสริมเลยนะท่านผู้ชมนะยกเว้นอัปเดตเพจ อัปเดต patch นะท่านผู้ชมนะไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการอัปเดต patch เนาะถ้าเราเสียบแผ่นปุ๊บก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ3นะครับสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะตัวนี้ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Hogwarts Legacy ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเราจะไม่ได้ตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับมิติโดยรวมจะใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max นิดหน่อยสามารถใส่กระเป๋ากางเกงไปเล่นนอกบ้านได้มีเกมให้เล่นนะครับถึงหมื่นกว่าเกมเลยนะท่านผู้ชมนะก็ไปกดค้นหาดูได้ในสำหรับเจ้าตัวเกมนะครับ อันนี้ก็ให้แบตมานะครับ 3,500 มิลลิแอมป์นะเล่นได้นานสูงสุด4ถึง7ชั่ว4ถึง6ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ มากับ CPU GPU ที่เป็น NVIDIA Tegra นะความแรง 0.4 teraflop นะถือว่าแรงพอตัวนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างที่จะอยู่ทนอยู่นานนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ มากับเจ้าตัว ROM 32 กิกนะนี่อยู่ด้านล่างนะครับ ใส่ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์นะ ช่องชาร์จเป็น Type C นะครับท่านผู้ชมไม่สามารถต่อออกจอได้นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ช่องระบายความร้อน ช่องใส่อักหูฟัง 3.5 แจ็คหูฟัง 3.5 นะเราก็ใส่ต่อลำโพงได้ที่เป็นแจ็คหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องใส่เกมการ์ดเนาะ มา ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะ6,990 บาทสำหรับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมือ 2 ก็อยู่ประมาณ 3-4,000 นะ ช่วงนี้มันก็จะมือ 1 ก็จะจัดโปรอยู่ที่ประมาณ5,000 นะครับ 4,000 5,000 ประมาณนั้นแหละนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปทั้งเจ้าตัวแผ่นเกมแล้วก็ตัวเครื่องเลยนะครับ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่ามันเล่นได้ประมาณ 30 เฟรมนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะคนดูเนาะ มา เราจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ เฮ้ย Install สักหน่อยมันมีอัปเดตนิดนึงนะคนดูกดออกเข้าใหม่ โอเค ดาวน์โหลด require อัปเดต อัปเดต มีอัปเดตนิดหน่อยคนดูไป ลืมว่าต้องอัปเดตนะครับ นี่ผมอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ นี่ Hogwarts Legacy โคตรหล่อโคตรตรึง เป็นเครื่องเล่นเกมอีกเครื่องหนึ่งที่เล่นได้โอ้โหถือว่าถึกนะ เล่นได้นานนะครับ เล่นได้นานต้องไม่พูดว่าถึกแบตถึกนะต้องพูดอย่างนี้ แบตถึกจัดๆเลยนะฮะ Yeah very good very good มาว่ะ รอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังโหลด มันกำลังโหลด คือ map มันค่อนข้างใหญ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปก่อน มาดิ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ มาแล้วว่ามาแล้วว่าวิอะไรอ่ะหอรับของเมื่อกี้ เฮ้ย agree ก่อน agree ลืม following ก่อน โอเคติดตามเขาก่อนนะ นี่มาแล้วครับ ไป let's go nice ต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะ claim online reward โอเค รับของก่อน จะก็ไปใส่ของตรงไหนอันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะโอ้ของอย่างเยอะเลย เอ๊ะ <laughs> รับของเยอะจังเลยมา ไปเล่นเลยครับ นี่อันนี้ที่ผมเล่นไหมนะมันจะค้างคาอยู่ตรงแมป ตรงนั้นนะห้องสมุด มาดิมาดิ รอก่อนรอก่อนคนดู เย้มาแล้วนะครับ นี่รันได้ประมาณ30เฟรมนะ 20-30 เฟรมนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ เปิดแสงสุดแล้วใช่ไหมโอเค ไปเลยจ้า เดินไปด้านหน้าฮะ ภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาคุยก่อน ฮัลโหล สิงโกรนนะ อาฮัม แฮม เงียบกริบเลย เฮ้ย ตื่นมาแล้วนะครับคนดู skip เลยนะฮะ ผมจะ skip เอานะครับนี่เราก็ได้ส่งเขามาส่งเรานะท่านผู้ชมนะ
How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12.
โอเค
As we speak, we've just
ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว นะ
the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts?
โอเค skip ได้เลยนะครับ
They are best.
อันนี้ก็เป็นฉากที่มันมาส่งเรานะครับ
Here we are.
ถึงแล้วสินะที่นี่เนี่ย ไปกันเถอะ นี่รันได้ประมาณ30เฟรมนะคนดูถือว่าใช้ได้อยู่นะ
When was the last time you stepped accessed?
อันนี้คือ ฉากตอนมืดๆนะครับ
A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years.
ก็บินอยู่ที่นี่เป็น
In that time, no one has visited Vault 12.
ร้อยร้อยพันๆปีแล้ว นะ
Until today.
ถ้าแปลภาษาอังกฤษผิดถูกไงผมขออภัยด้วยนะครับบางคำผมอาจจะแปลไม่ทันนะ อาจจะแปลไม่ถูกด้วยไม่ถูกหลักการนะ ผมไม่ได้แบบเทพขนาดนั้นนะภาษาอังกฤษนะ
Vault 12.
แต่ก็พอดูได้ถ่ายได้
Thank you for your
เอาละเข้าตรงนี้ไปได้เลยขอบคุณมากนะ ผ่านวาล์วตรงนี้ไปนะครับ ประตูวาล์ว โอเค quest บอกว่าให้
Do you suppose I should be looking for?
follow professor นะครับ
I'm not sure.
ฉันไม่ชัวร์นะ
Sir,
ว่าตรงนี้มันเป็น
I have The instructions for Vault 12 indicate
มัน instruction ตรงนี้นะ
grant access to the holder of the key and then close the door. Wait!
ปิดประตูแล้ว
Best of luck.
ขอให้โชคดีนะ
Professor?
That was certainly unexpected.
professor เอาละอย่าไปคิดมากเลย
Let me think. There must be something here.
ฉันคิดว่าเราต้อง
Revelio, perhaps?
หาอะไรสักอย่างที่นี่
Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus.
โอเค อันนี้กำลังสอนเราเลยนะครับคุณดูนะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ เอ้า What the heck อะไรวะเนี่ย อ๋อ ให้กดให้โดนตรงนี้ โอเค Good Revolo
Revelio.
นี่
There! I saw something.
ตรงนั้นมีบาง อย่าง
Move a bit closer and try again.
ไปกันเลย ไปดูกันใกล้ๆกันเลย โอเค เข้าไปข้างในฮะ กดตรงไหนเนาะ
A door.
มีประตูตรงนี้
That's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to...
เอาละ
I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container.
If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault.
If what you can see โอเค ถ้าเรา มองเห็นข้างในได้มันก็คงจะดีนะ
Lead the way.
เราอ่านผนึกตรงนี้ก่อน มันคงจะเหมือนกันนะ อ๋อ แตกคริสตัลตรงนี้ อ้าว ชิบหายละ
Lumos.
เริ่มม สเมื่อกี้นี้เป็นบทนะครับ
This is no ordinary vault.
บทนั้น
I suspect we will need to earn our way out of here.
What do you mean, earn our way out?
หมายความว่ายังไง เอิญ
Do you think this is some sort of test?
I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly.
อยู่ใกล้ๆฉันไว้นะ
Not out of Gringotts.
มืดซะด้วยนะเรามากับ professor มันรันได้ประมาณ 30 เฟรมแหละคนดูนะ แต่ช่วงนี้มันยังเป็นด่านที่แบบมืดๆอยู่นะครับ ฉากมืดๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นหัวผมหน่อยนะตรงนี้เป็นเงาหัว
I see something up ahead.
What is it?
That glow again, but on the floor.
What is this? ตรงนั้นมีเงาลอยขึ้นไป อ้าว ลูมัส เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about.
ผมเดินไม่ได้ผมโดน ดึงไว้จาก
Are you all right?
พื้นดิน
Yes, sir, I'm fine.
ใช่ผมสบาย ดี
You seem to have caused the floor to change.
นายเหมือนที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนาย
That statue.
What statue?
กลายไปเป็นรูปปั้นด้านล่างนี่รูปปั้นอะไรเหรอ
I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor.
ผมเห็นเงาบางอย่างอยู่บนพื้นสินะ นี่เขาบอกว่า determine how to process นะฮะ
There must be some...
Revelio.
I presume this is what you saw reflected in the floor.
โอเค อ๋อทุกครั้งที่เราใช้เวทมันจะ reflect ขึ้นมานะ
The reflection's still there, but the statue's positions don't match.
สะท้อนขึ้นมานะครับ
Wait.
ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
The reflection turned in the direction of the light.
Perhaps you should cast Lumos.
นายก็แค่พูดคำว่า Crash Lomas เฉยๆหรอกนะ เรียนรู้เวทนี้นี่หว่าคนดู เรียนรู้เวทมนต์นี่ลูมัสลูมอสโอเคนี่มาแล้วนะครับนี่เป็นไง กด ZR โฮโอเค
Lumos.
อ๋อมีคนสอนนะ
Now the reflection's turning towards me.
ทำได้ดี มาก เอาล่ะตอนนี้
It does follow the light.
ตามแสงนั่นไป follow the light อ๋อเงามันจะหันตามเรานี่หว่าด้านล่างนะครับ นี่มีแสงตรงนี้ ฮะ What มาแล้วว่ะโห อัศวินมาปกป้องไง หรืออะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช็อตนี้ได้สู้แน่นอนลูก้า
Protego!
ป้องกัน
Accio!
นี่เป็นไงล่ะโอ้จานเราโหดจัด เอาว่ะเอาดิโอ้เลยสู้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยภาพสวยมากเลยนะนี่คนดู นี่ เอาดิตายไปหนึ่ง กด R นี่ protect you กด X อ๋อ กด X protect นะครับคนดู
Levioso!
อาจารย์เราแม่งใช้เวทตึงจัด กด X นี่เป็นไงล่ะ
Expulso!
ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะช่วงอย่างเงี้ยเห็นไหม <laughs> ภาพแบบ กรากจัดเลยนะแต่ก็เล่นได้โอเค มันจะเหมือนแนว The Witcher เลยนะ <laughs> พอๆกันเลยแหละภาพ แต่รันได้ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับ Stay close อยู่ใกล้ๆ Professor ไว้ What the hell
Professor! Lumos!
Professor
Professor Fig! Professor, where are you?
Professor ไปไหน
This isn't good.
อันนี้ท่าจะไม่ดีแล้ว ต้องตามหา Professor
What's happening?
What happened
The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Protego!
เดี๋ยวผมกดผิด
Lumos! Ah, that's where they're leading me.
โอเคมาตรงนี้นะครับ Professor เราหายไปนะครับทุกผู้ชมนะ เอาอีกแล้ว
Revelio. I suppose I'm on my own this time.
กด value เอาละคนดู อ๋อมีกล่องตรงนี้นะฮะ
Lumos.
กด ZR นะครับ แล้วก็กด X นะครับ จะเป็นการเปิดใช้เวทแสงนะครับ เวทมนต์แสง
Revelio.
หรือ value หมุนตรงนี้ไม่พังด้วยว่ะ
Lumos.
อ๋อ ไปตามเส้นนะ ครับ
To align these statues with their reflections. Lumos.
นี่มันบอกทางไปตรงนู้นนะครับ
Lumos.
What the hell เอ๊ะ ดู quest ก่อนดิ เอา researching ตรงนู้นนะครับ ทำอะไรเหรออันนี้
Revelio.
What value
Perhaps I need to get them all to
ให้ทำอะไรเนี่ยนี่
Lumos.
ตามเส้นไปนะครับ คนดู เนี่ย
Protego. Lumos. Revelio.
ลงเวทก่อนครับ The Path to Hogwarts กดผิดคนดู โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Hogwarts Legacy นะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้นะครับประมาณ 30 เฟรมนะยังไงก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อไปซื้อกันมาได้เด้อเฮ้ๆบอย